ดีมากอ่ะ อร่อยมากอ่ะ
โอเคไหม <laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ คราวที่แล้วเนี่ยคลิปนี้ นะคะ เราได้พาทุกคนเนี่ยมาไหว้พระเก้าวัดที่อยุธยาแล้วนะคะ แล้วก็อยุธยาเนี่ยก็ยังมีอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากวัดแล้วก็โบราณสถานด้วยนั่นก็คือคาเฟ่นะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูคาเฟ่ที่อยุธยา เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูน่าจะประมาณสัก 7-8 ที่ใช่ไหมหรือว่า 9 ที่
ใช่
<laughs> ยังไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามาเปิดกันที่วัดมหาธาตุนะคะ คาเฟ่ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือสโหนคาเฟ่นะคะ อยู่ในบริเวณวัดมหาธาตุเลยอยู่ตรงที่จอดรถนะคะ ด้านหลังที่จอดรถ เดี๋ยวเราไปดูกันอ๋อแล้วก็ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe รอติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ไปดูกัน โอเคค่ะ เมนูที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมี recommend ที่เป็นน้ำที่ recommend นะคะ ก็จะมี น้ำเสาวรสนะคะเสาวรสโซดา แล้วก็เค้กเนี่ยจะเป็น coconut cake นะคะ เป็นเค้กมะพร้าว บรรยากาศร้านนี้ถือว่าแบบดีมากเลยนะ เป็นแบบ คาเฟ่ที่อยู่ริม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนคลอง
อืม
คาเฟ่ริมคลองนะคะ น่าจะเป็นร้านเปิดใหม่เพราะว่ามาแล้วไม่เคยเห็น แนะนำว่าถ้าใครที่มาวัดมหาธาตุนะคะ แล้วก็ ร้อนๆอยากจะ หาอะไรดื่มนี่ร้านนี้ ถือว่าโอเคเลยนะคิดว่า เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ เฟรชมากเลย <laughs> แบบ หวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อย แล้วก็ ลูกสีแดงนี่ ไลท์เจลลี่อะแต่ว่าข้างในหอมๆ
อืม
อันนี้อร่อยเลย แล้วก็มาทานเค้กกันค่ะ มะพร้าวเต็มๆ คือส่วนตัวเราอะชอบกินมะพร้าวอยู่แล้วเนาะ
โอเคไหม
อร่อยมาก บิ๊กซองน่าจะชอบ ค่ะแล้วก็ ที่ที่สองนะคะ ที่เรากำลังจะไปเนี่ย คือเป็นสไตล์แบบตุรกีเลยมีใช้พรมมีใช้พวกจานชามอะไรที่เป็นแบบตุรกีสไตล์ ชื่อร้านว่าพระนครแซ่บนะคะ น่าจะไปจากที่นี่ไม่ไกลมากเนาะ
อืม
ไกลปะไม่เนาะ
น่า10 นาทีเหรอ
ประมาณ10 นาทีค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
Equals my desire. I cannot persuade you to my affection and my affection.
เมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นอันนี้ชาผลไม้กับขนม2อย่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Thai tea นะคะ เป็นชาไทยท็อปปิ้งด้วยสายไหมเนาะ
อืม
เดี๋ยวเป็นยังไงไปลองกันค่ะ น่ากินมาก ก็เขามีพวกแบบ accessory ให้ยืมด้วยนะนี่
<laughs>
ดีมากอ่ะ แบบหวานมากหอมมาก ชาไทยอ่ะหอมหอมมากเลย
อืม
พอมาที่นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นขนมแบบตุรกี เหมือนที่บิ๊กสั่งไปตุรกีแล้วก็ซื้อมาฝากไปก่อนเนาะ
อืมใช่
เป็นหวานหวานขนมของตุรกีนี่เขาจะทำเป็นแบบเป็นหวานหวานใช้น้ำตาลเยอะๆใช้น้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยหวานหวานแล้วก็แบบ หนึบ
อืม
ๆมีแบบคันชี่นิดนึงตรงเอาใจ แต่ใดๆก็คือ น่ารักหมดเลย ดีมากทุกคน หอมมาก ค่ะแล้วก็มาถึงที่3นะคะ ชื่อว่าอยุธยารีทรีตนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีทั้งโซนที่เป็น hotel แล้วก็โซนที่เป็น restaurant แล้วก็ restaurant เนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เป็นอาหารปกติอาหารคาวนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นคาเฟ่อาหารหวาน เมนูเนี่ยก็คือเราจะสแกน QR code ที่โต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีเมนูเสร็จแล้วเราก็จะสั่งผ่าน ใบแบบนี้ เขามีทั้งที่เป็นอาหารไทยแล้วก็เป็นอิตาเลียนด้วยนะ เราสั่งผัดไทยไป2ที่นะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่าเนาะ เพราะว่าวันนี้เราต้องกินหวานๆเยอะๆ <laughs> เราก็เลยที่นี่เราก็เลยสั่งเป็นน้ำเปล่าค่ะ บรรยากาศของที่เนี่ยก็คือจะเป็นเรือนไทยเนาะ เป็นบ้านเรือนไทยเป็นสไตล์เก่าๆ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเหมือนทำเป็นสระน้ำหรือว่าเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารล้อมรอบ ซึ่งบรรยากาศดีมาก เย็นสบายมากเลยเนาะ
อืม
เราให้คะแนนบรรยากาศ10เต็มเลย ถ้ามี next time น่าจะเรามาพักที่นี่ก็ได้เนาะ
อืม ได้
รู้สึกสบายสบาย
อาจจะรู้สึกม่วงชักราบอมบิเล
จ้าใช่ใช่เนาะ
เออ
อืม อืม อร่อยมากอ่ะ
โอเคไหม ดูดี
อืม เขาไม่ได้ใช้แบบว่า ไม่ได้ใช้เส้นผัดไทยอ่ะ
อืม
เป็นเหมือนแบบเป็นเส้นเล็กอ่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ปราสาทนครหลวงแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเราก็สร้างเสร็จสมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะ ได้รับแบบแผนแล้วก็อิทธิพลเนี่ยมาจากปราสาทนครหลวงที่ประเทศคัมโบเดียกัมพูชานะคะ แล้วก็เขาจะมีไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็น พระประธานที่ลักษณะเหมือนที่วัดศรีชุมที่เราไปมาที่สุโขทัยพี่ซันจำได้ไหมคะ
จำได้
เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ เป็นครั้งแรกเนาะที่เมย์มาที่นี่ เมย์มาอยุธยาบ่อยมาก แต่ว่าเพิ่งรู้จักที่นี่ไม่นานนี้เองเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ มีร่มให้ยืมด้วยนะ <laughs> ดีมาก เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะไปที่บุษบาคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ไทยๆเนาะเป็นแบบขาวๆเมื่อก่อนนี้เขาจะมีทำเป็นโรงแรมด้วยนะคะ เราจะคุ้นตากันกับโรงแรมที่เป็นบ้านเรือนไทยสีขาวนะคะ มีการ decorate facade เป็น สีขาวๆเป็นซี่ระแนงไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยในส่วนที่เป็นโรงแรมเนี่ยเขาปิดไปแล้วจะเหลือเฉพาะที่เป็นคาเฟ่นะคะเขามี2สาขาเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงคาเฟ่ที่4นะคะ คือบุษบาคาเฟ่นะคะ ที่นี่เนี่ยที่เราเคยบอกไว้ว่าเมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นโรงแรมด้วยข้างหลังนะคะ ที่เป็นบ้านเรือนไทยข้างหลังนะคะแล้วก็พอเข้ามาถึงเนี่ยเราก็เช็คอุณหภูมิอะไรเรียบร้อยเราก็จะมี บัตรคิวแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอไปสั่งอาหารแล้วก็ไปดูข้างในกันค่ะ Osmanthus tea หรือว่าชาหอมเหมยหลินนะคะ โอเค มาถึงคาเฟ่ที่ 5 นะคะ ชื่อว่าบ้านขนม บ้านขนมเนี่ยเป็นคาเฟ่ขนมไทยเจ้าแรกๆของอยุธยาที่ทำแบบเป็นสไตล์แบบ modern เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ 5 แล้ว ค่ะ แล้วก็เราสามารถมาเลือกขนมได้เลย โดยการหยิบใส่กระจาดแล้วก็เอาไปจ่ายเงิน มาเริ่มที่นี่นะคะ อันนี้คืออานัวนะคะ สวยมากเป็นโรส Outside ก็ soft แล้วก็ inside soft soft ด้วย แล้วก็ แบบหอมๆอ่ะ ส่วนอันนี้ คือขนมมงคล น่าจะมีทองเอกจ่ามงกุฎ แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ try ไม่ได้กินนานๆมีสั่งไปไหม
อืม ใช่ อืม
อร่อยไหม
รู้สึก like โมจิเนะ
แบบซอฟต์ๆนะ
ใช่ อ๋อใช่อันนี้ด้วย
จริงๆมันก็ชอบมาก
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักบ่ายสองเนาะ
อืม
ขนมหลายๆอย่างเนี่ยเริ่มจะหมดแล้วแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาทานเนาะ ร้านเขาน่าจะเปิดประมาณ 9:30นะคะก็คิดว่าถ้ามาเร็วๆก็มีโอกาสได้เลือกขนมเยอะขึ้นเนาะตอนนี้บ่ายสองหมดไปหลายอย่างแล้ว
ใช่
แต่อร่อยจริงทุกคน
อืม
หอมมากอ่ะ ดีๆเนาะ
Traditional Thai dessert
ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่
プランビュー
ปรางวีนะคะเป็นที่ที่เรามาบ่อยมากตั้งแต่เปิดแรกๆจากครั้งที่3หรือครั้งที่4แล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาถึงคาเฟ่ที่6นะคะเป็นคาเฟ่ที่เรามาบ่อยมาก ตั้งแต่แรกๆที่เขาเปิดเลย ชื่อว่าปรางวิวคาเฟ่นะคะอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบูรณะนะคะเยื้องๆกับวัดมหาธาตุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของเขา ร้านเขาก็จะตกแต่งแบบว่าสว่างสว่างสวยๆ ปรางก็คือ เป็น symbol ของปรางวัดราชบูรณะ
อืม
วันนี้เราสั่งเป็น peach lemon tree กับอัญชันมะนาวนะคะ มาทุกครั้งสั่งอันนี้ทุกครั้งเลย เหมือนแบบวิสกี้
ใช่ ระวังนะ
อันนี้ก็จะมีพีช
อันนี้
หอมหอม แล้วก็เลมอน แล้วก็ tea แล้วก็พีช แล้วก็ mix แต่ว่าอร่อย fresh มาก try ได้ อันนี้อร่อยกว่า แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะคะเราจะไปที่วัดราชบูรณะกันเราจะพาบิ๊กซังขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่ากุสมบัติวัดราชบูรณะเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ขอกินกัน ค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ภายในวิหารหลวงวัดราชบูรณะแล้วนะคะ ด้านหลังของเราเนี่ยก็จะคือเป็นพระปรางประธานของวัดราชบูรณะนะคะ ด้านในเนี่ยเคยเป็นที่เก็บพวกกรุสมบัติสมัยอยุธยานะคะ เคยมี แต่น่าเสียดายว่าเคยมีคนมา ขโมยไปเยอะแล้ว แล้วก็เขาตามกลับมาได้บางส่วนนะคะ
อืม
บางส่วนที่ตามกลับมาได้เนี่ยก็คือเก็บเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์
Equals my desire. I cannot persuade you to my affection and my affection.
เรากำลังจะไปที่ต่อไปนะคะ ก็คือรักนาคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะเป็นที่สุดท้ายคาเฟ่ที่สุดท้ายของวันนี้ด้วยนะคะ เรายังไม่เคยไปเลย
ใช่
<laughs> ที่เราสั่งไปก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีหมูสะเต๊ะแล้วก็มีซาลาเปา นอกจากนี้ที่นี่เขาก็ยังมีพวกเค้ก มีเบเกอรี่ มี พวกน้ำอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ
อืม
มีทุกอย่าง เหมือน food court
ใช่เลย
ค่ะสำหรับการรีวิวคาเฟ่7ที่ในจังหวัดอยุธยาวันนี้ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ